ไม่รู้นานเท่าไรก็จำไม่ได้นะที่ฉันทำเกินอยู่อย่างคนที่แอบรัก ฉันให้ทั้งร้อยมันก็น้อยไป คนที่รอคนที่คอยนานก็น้อยใจถึงฉันจะทำอะไรทุกอย่างไปมาสักแค่ไหนไม่มีสักครั้งที่ใครว่าเธอจะหวั่นไหวคนไม่รักคือไม่รักก็ต้องเข้าใจ คนคนนั้นไม่ใช่ฉันจะให้ทำไง ฉันไม่ได้ต้องการจะไปแต่ยังไงก็คงจะต้องลา และฉันให้คำตอบมาทางสายตา ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร่ ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่เธอไม่ได้รักแค่นั้นยอมจำใจให้คำว่าลาก่อนใจจำยอมรับว่าเธอต้องไป แต่ว่าจริงว่าฉันไม่ใช่ แต่ว่าเธอรู้ไว้เธอไม่
คิดถึงเท่าไรคิดถึงเท่าไรมันก็ไม่เคยถึงไม่รู้ฉันเป็นคนจริงเท่าไรที่เธอจะเลือก ต่อให้สายตาของฉันมันบอกว่ารักเท่าไรเธอก็มองมองกลับมาอย่างคนทั่วไปเพียงครั้งคือคำที่ไม่มีความหมายจำได้ไหมที่จริงนั้นเธอไม่เคยขอฉันเพิ่งเข้าใจเพิ่งเข้าใจในคำว่าดีไม่พอทำดีแต่ไม่มีความหมายทำไมฉันรอให้เขา รอ ถึงฉันไม่ได้ต้องการจะไปแต่ยังไงก็คงจะต้องลา ฉันให้คำตอบมาทางสายตา ก็คงต้องยอมจำนน
ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แต่จะไม่ได้รักกันแค่นั้นยอมจำใจให้คำว่าลาก่อนใจจะไม่ยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป ความจริงว่าฉันไม่ใช่ แค่เธอรู้ไว้เธอไม่รักกัน สุดท้ายด้วยกันกับผมอ่ะ ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหนแค่เธอไม่ใจรักก็แค่นั้นยอมจำใจให้คำว่าลาก่อนใจจะไม่ยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป ความจริงว่าฉันไม่ใช่ แค่เธอรู้ไว้เธอไม่รัก
วันเราจะมองกลับมา ก็ครบปีที่เรารักกัน กลายเป็นวันธรรมดา และเงาของเราสองคน Baby เพลงเดิมฟังฉัน มีคำว่าเธอกับฉันจะรักกันเรื่อยไป โอ้ กลายเป็นเพลงที่ทำให้ฉัน ต้องน้ำตาทุกครั้งอยากขอร้องเธอให้กลับมาเจอ You're my whole world, oh girl และในวันนี้ ไว้คืนที่เก่าตรงที่เคยมีสองเราเคยจับมือและก็บอกรักกันโอ้ รอบตัวก็ดูเหมือนเธอแต่ต้องช้ำช้ำเพราะเรื่องที่เปลี่ยน นั่นก็คือไม่ไม่ใช่ยืนอยู่อีกไม่มีอ้อมกอดคนเคยยืนอยู่เฉยๆน้ำตาโอ้ไหลมา มีคำถามที่ฉันได้ มา เธอ
ดูหนังเรื่องเดิม เรื่องที่เราสองคนเคยดูด้วยกัน และสิ่งที่ตัวละครตัวเอกต้องลาจากกันไป ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตจะโดนแบบเรื่องที่ดูอยู่ตรงนี้ต้องลองทนมันทุกทีแต่ในวันนี้ เป็นคืนที่เก่าตรงที่เคยมีสองเราเคยจำมือแลก็บอกรักกัน รอบตัวก็ดูเหมือนเดิมแต่ต้องชมครับว่าเรื่องที่เปลี่ยน นั่นก็คือไม่ไม่ใช่ยืนอยู่อีก ยืนอยู่เฉยๆน้ำตาก็เริ่มไหลมา นี่คือทางที่ฉันนั้น เธอคิดจะกลับ มาบ้างเปล่า ในใจมี ความคิดถึงเหมือนกันบ้างหรือเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่อีกแล้วไม่มีอ้อมกอด เอาเลย ยืนอยู่เฉยๆ นี่คำถามที่ฉันนั้นค้างคา เธอคิดจะกลับมาบ้างไหม เธอ คำถามที่ฉันนั้นค้างคา เธอคิดจะกลับ มาบ้างเปล่า เธอคิดจะกลับมาบ้างไหม Oh baby ที่ฉันมี ความคิดถึงเหมือนกันบ้างหรือเปล่า Hey! สวัสดีทุกคนครับ คิงว่าผมนนท์ครับสวัสดี ว้าว ว้าว โอ้โห ผมมาจากด้านหลังนี่
ครับ
คือ ไม่นี่คือคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ คุณไม่มีเสียงกันสักแอะจนผมแบบเอ๊ะเรามาถูกงานไหมนะ
เออไม่เงียบจัง
ตอนเราเลี้ยวเข้ามาจากด้านหน้า พอเราไม่เห็นคนตรงนี้เลยครับจนเห็นคนยืนก็ยังไม่ชัวร์เพราะว่า เป็นลัทธิอะไรหรือเปล่า
เออ
เขากำลังทำพิธีกรรมอะไรอยู่หรือเปล่า ทุกคนยืนกันแบบเงียบมากทั้งที่หายใจรดท้ายทอยกันอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนยังไหวอยู่ไหม ตอนนี้คือทุกคนอยู่ในพื้นที่ที่ถือว่าโอเคที่สุดแล้วใช่ไหม โอเคแล้วนะพวกคุณไม่ได้ติดขัดอะไรกันนะ
อ่ะอ่ะฮะ
ร้อนเหรอครับ
อ๋อ
เออผมก็ไม่เคยเห็นว่าประเทศไทยเราเย็นขึ้นตอนไหนนะครับ
นี่หน้าหนาวนะ
เพราะนั้นผมว่านั่นน่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ เอาละครับแน่นอนนะครับนี่คือเหมือนผมจะเป็นศิลปินคน